เยรูซาเล็ม
อือฮึ
ชาวฟิลิปปินส์ แต่นี้เนื่องจากเยรูซาเล็มเนี่ยได้ไปชกในเดือนตุลาเขามีรายการเขาก่อนแล้ว
ครับ
ก็เลยทำให้คลาดเคลื่อนมาก็ตอนแรกเราก็ซ้อมมาแล้วซ้อมรอมาแล้วประมาณสัก2-3 เดือนที่ผ่านมาเราซ้อมมาอย่างดีแล้วล่ะ พอเรามั่นใจพอมารู้ว่าได้ชกกับคานิสเลสผมนี่เป็นคนหนึ่งที่ว่ารู้สึกดีใจมากเพราะว่าผมอยากจะให้น็อกเอาท์ ได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขายังเป็นแชมป์โลกอยู่ครับ ก็เลย ซ้อมมาพอสมควรแล้วแล้วก็ร่างกายตอนนี้ถือว่า กว่าจะถึงวันชกเนี่ยผมว่าเกิน 100% ครับ
การขยับรุ่นจาก105มาเป็น108มองไงฮะ
โดยปกติแล้วน็อกเอาท์เนี่ยก็ น็อกเอาท์เป็นนักมวยที่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กตัวเตี้ยๆแต่ว่าน้ำหนักเขาเนี่ยไปปล่อยเนี่ยเขาก็อยู่ในระดับ rate ระหว่างชกเลือกได้ระหว่าง105 108ครับหมายความว่าน้ำหนักเขาเนี่ย มันอยู่ใน rate ที่สามารถ ชกในรุ่น108ปอนด์ได้โดยไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมายครับ
อืม
ผมคิดว่าน้ำหนักนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะว่าพอขึ้นมา108น้ำหนักใหม่เขาอาจจะดีขึ้นก็ได้ครับ
นะได้มีการศึกษาเทปการชกของคานิสเลสมามากมายขนาดไหน
ที่ผมศึกษาเยอะครับเพราะว่าเขาชกตั้งแต่ชกกับปัญญาแล้วครับ
ครับ
ตอนนั้นปัญญาก็อยู่กับผมแหละก็ซ้อม ชกกันครั้งแรกที่ราชดำเนิน พอปัญญาได้แชมป์มาแล้วก็ไปชกเขาที่เวเนซุเอลาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ผมก็เห็น ฟอร์มการชกของเขาเห็น สไตล์มาหมดแล้วก็จริงๆแล้ว สไตล์แบบนี้ก็ถ้าชกกับน้องเอาผมว่าน่าจะสนุกครับ น่าจะสนุก
ครับผมคิดว่าการชกนี้จะลงเอยด้วยการน็อกเอาท์ไหมครับ
ผมพยายามครับผมคุยกับน้องเอาทุกวันนี้ครับว่า เพื่ออยากให้น้องเอาได้ทำให้ทุกคนมีความสุขครับ ผมหวังถึงน้องเอาครับ
ครับเพราะเป็นการขยับเวทขึ้นมาก็น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรในการขยับเวทขึ้นมาครับ
ครับผมตอนนี้ยังเกินอยู่ประมาณสักกี่ปอนด์
ก็ ถ้าเป็นโลก็4 โลครับประมาณ4 โล5 โลประมาณนี้ครับ
4 โล 5 โลแต่ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ทำ
ครับ ยังไม่ได้ทำครับเพราะซ้อมอยู่ก็ยังไม่คุมครับยังไม่คุมอะไรมากครับ
ครับเราได้เห็นการชกของเขาแล้วล่ะสันคานิสเลสรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม ก็ เขาจะต่อยกว้างครับ ครับเห็นที่ต่อยกับเพชรมณีเขาจะต่อยกว้างครับเราก็อาจจะต้องต่อยแคบลงเพื่อที่จะต่อยเข้าเป้าเขามากขึ้นครับ
โอ้โหพูดง่ายว่าเราได้มีการศึกษาคลิปการชกของเขามาอย่างละเอียดเลย
ครับ
หนักใจไหมฮะ
ก็ไม่หนักใจครับเพราะว่าต่อยที่ประเทศเราก็ได้เสียงเชียร์เยอะก็น่าจะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการส่งพลังให้เราแน่นอนครับ
เรียกว่าจะมีพลังแฝงว่ากันเถอะนะครับคิดว่าการชกในครั้งเนี่ยจะลงเอยแบบไหน
ครับ ก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกครับเพราะว่าเขาก็เป็นแชมป์ มาครับเพราะจากชนะนักชกไทยเราไปครับก็การชกนี้ผมก็จะรัดกุมแล้วก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้แล้วว่าเกมการชกในครั้งนี้ก็น่าจะสนุกแล้วก็ตื่นตาตื่นใจสำหรับแฟนมวยแน่นอนครับ
ถึงน็อกไหม
ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะไม่ปล่อยครับผมก็จะน็อกแน่นอนครับ
ไม่เลี้ยงไข่ว่างนะครับท้ายนี้ให้ขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนมวยชาวไทยหน่อยครับ
ครับ ก็ ครับผมน้องซีเอฟก็ฝากแฟนมวยครับมวยสากลมวยโลกครับที่ติดตามเชียร์และให้กำลังใจ ผมนะครับก็ฝากเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้ผมได้เป็นแชมป์แล้วก็จะได้ส่งความสุขให้แฟนมวยแน่นอนครับขอบคุณครับผม
ครับขอให้ฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขครับ
ครับผมครับครับ